เปิดไฟก็เปิดไฟหนอปิดไฟก็ปิดไฟหนอ เปิดแก๊สก็เปิดหนอ ตักน้ำใส่ก็ตักน้ำหนอใส่หนอตักน้ำใส่หนอ จับหม้อหนอยก เตาหนอขึ้นเตาตั้งเตาหนอ บุญมันก็เกิดตลอดเหตุธรรมดาธรรมดาเนี่ย ฝึก จนมันชำนาญ จิตจะสมบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลตลอดไป เห็นปะ แม้แต่แปรงฟันก็จับยาสีฟันหนอจับแปรงหนอ เปิดยาสีฟันหนอบีบยาสีฟันจะแปรงหนอบีบยาสีฟันหนอวางหนอจับด้ามแปรงหนอก็แปรงฟันหนอแปรงฟันหนอแปรงฟันหนออยู่อย่างนี้ บุญก็เกิดขึ้นไหลลงสู่ใจแปรงฟันก็ได้บุญ เห็นไหม ยืนก็ได้บุญนั่งก็ได้บุญเดินก็ได้บุญนอนก็ได้บุญทำการทำงานอยู่ทั้งวันบุญไหลลงสู่ใจตลอดเลย คนเข้าใจในบุญได้ทุกอย่าง ทานามัยพระพุทธเจ้าตรัสไว้สามบุญใช่ไหม แมนบอ หนึ่งทานามัยสองศีลมัยสามภาวนามัย ภาวนามัยก็เหมือนหลวงตาพูดให้ฟัง ทำอยู่อย่างนี้ ย้ำอีกจิตจะผ่องใสตลอด ความเศร้าหมองแห่งจิตจะไม่เกิด เผลอเวลาใด สมมติว่าถอดรองเท้าเนี่ยลืม เผลอ บาปเกิด ถอดรองเท้าเท้าก็ได้บาป เห็นไหม ใส่ไม่มีสติโมหะมันเกิด เพราะโมหะกับสติมันเป็นแม่ทัพคนละฝ่าย โมหะนี้เป็นแม่ทัพฝ่ายบาป อกุศล สติเป็นแม่ทัพฝ่ายบุญคือกุศล มันแย่งกันครองร่างกายนี้ครองพญาจิตราชนี่ เห็นไหมนี่บอกให้ฟังอันนี้พญาจิตราช อันนี้บาปอันนี้บุญ ถ้าบาปเข้าบุญออกบุญเข้าบาปออก เห็นไหม ถ้าบาปเข้าบุญก็ออกอีก เพราะฉะนั้นถ้าบาปเข้าปุ๊บคนจึงเครียด ทำกับข้าวอยู่ก็ยังเครียด หลวงตาเราเคยเห็น อะไรก็มีแต่กูอะไรก็มีแต่กู ไม่มาช่วยกันเลย เห็นไหมถ้าบาปเกิดนะทำกับข้าวไปก็ได้บาปตลอด แต่ถ้าในขณะใดมีสติปุ๊บ นี่ อมาตย์ฝ่ายบุญเข้าเฝ้าพระราชาสติเป็นแม่ทัพ บาปออก เย็นสงบ ทำกับข้าว หั่นหนอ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  เห็นไหม พระราชาจิตราชก็เลย ผ่องใส พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า จิตกับน้ำเหมือนกัน ธรรมชาติของน้ำไม่มีอะไรเจือปนเรียกว่าน้ำ เห็นไหม แต่ถ้า ขออภัยเอาขี้ใส่น้ำ เป็นไง เอาขี้ใส่เป็นนั่นไหน น่ากินบ่ น่ากินไหม เห็นไหม แต่น้ำไม่ใช่ขี้นะ ขี้ไม่ใช่น้ำ เอายาพิษใส่น้ำเป็นพิษความเป็นพิษไม่ใช่น้ำน้ำไม่ใช่ความเป็นพิษ แต่ธรรมชาติของจิตกับ น้ำเหมือนกันคือละลายใส่กันเลย บาป เข้าเฝ้าพระราชาเวลาใด เสื่อมใส่กันหมด พระราชาก็เลยหงุดหงิดบ้างอะไรต่อมีอะไรบ้างบับปั้มเป๋อเป๋อบ้าบ้าบอบอ เมื่อบ้าบ้าบอบอขึ้นมาก็สั่งมาที่ปากมันก็พูดไม่เพราะ ปากมันพูดไม่เป็นแต่พูดเองพูดไม่เป็นนะ พระราชาเป็นผู้สั่ง ถ้าบาปเข้าเฝ้านะถ้าโทสะมันมีกำลังสูงพระราชาก็โกรธแต่ความโกรธไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ความโกรธนะ แต่พระองค์เมื่อความโกรธเข้าเฝ้าพระองค์ก็เลยสั่งมาที่ปากด่าที่มึง ด่าใครก็ด่า ไอ้เหี้ยไอ้หน้าส้นตีน ไอ้โง่ สารพัดแต่จะด่า พระราชาเป็นผู้สั่งเห็นไหม สั่งมาที่มือก็กำที่อยู่อย่างนี้ ขนาดตำพริกก็ยัง ใส่โคกอยู่ สั่งมาที่ใบหน้าบูดที่มึงมันก็เลยบูด น่าคิดไหม แต่พอฝ่ายนี้เข้าพบ เหมือนกับน้ำบริสุทธิ์เอาแร่ใส่ น้ำแร่ คนชอบราคาสูงอีก เห็นไหม เอาของหอมใส่น้ำน้ำก็เลยหอม เอาของดีใส่น้ำน้ำก็เลยว่าน้ำดี แต่น้ำไม่ใช่ของหอมไม่ใช่ความหอมนะ น้ำไม่ใช่แร่นะ น้ำไม่ใช่ของอื่นๆนะน้ำคือน้ำ พระราชาก็เหมือนกัน จิตราช แต่ถ้าบุญเกิดร่วม เรียกว่าพระราชาก็แช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่ม เมื่อพระราชาเอิบอิ่มก็เลยสั่งมาที่ใบหน้ายิ้มที่เธอ ใบหน้าไม่รู้เรื่องอะไรเพราะมันเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมก็เลยยิ้ม เห็นไหม มันไม่รู้เรื่องนะมันยิ้มไม่เป็นนะ พูดเพราะๆนะพระราชาสั่งมาที่ปาก ภรรยาเรียกสามีพ่อพ่อ เดี๋ยวเสร็จนะพ่อนะแม่กำลังทำกับข้าวอร่อยอร่อยนะพ่อนะ ดูดิมันอร่อยตั้งแต่ยังไม่ได้กินเลย เห็นไหม เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราจะไปโกรธคนเกลียดคนชังคนเพราะคนคือดินน้ำไฟลมมันไม่รู้เรื่อง ถ้าเราศึกษาธรรมะข้อนี้เข้าใจนะ จะไม่โกรธใครเลยเพราะร่างกายนี้ย้ำอีกเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม เหมือนเราสวดมนต์นะ เกศาผมทั้งหลายโลมาขนทั้งหลายนะขาเล็บทั้งหลาย ทั้งหมดนะ แล้วก็พวกน้ำพวกอะไรต่างๆมันคนละเรื่องกันเห็นไหม เมื่อดินน้ำไฟลมสมบูรณ์ร่างกายก็สะดวก เห็นไหม แต่ถ้าไฟมาก ร้อนลนกระวนกระวาย เห็นไหมถ้าน้ำมากท่วมปอดก็มี เห็นไหม เห็นไหม ถ้าไฟน้อยก็เย็นขึ้นเย็นขึ้น เห็นไหม ถ้าดินมันเหลวๆก็ มันก็ลำบาก เหมือนกับเราเดินไปตามถนนนี่ ถ้าถนนไม่ดี ดินมัน เนาะมันมีน้ำเหลวๆ เห็นไหม เดินไปก็ลำบาก ข้อนี้ฉันใดร่างกายของคนเราถ้าดินน้ำไฟลมไม่ค่อยสม่ำเสมอ เพราะมันเสื่อม คนเราก็เลยลำบาก อายุมากเท่าไหร่ยิ่งแก่ลง แก่เท่าไหร่ยิ่งง่อมลง ร่างกายก็ หมดไปสิ้นไปสูญไปเพราะ ความเสื่อมของดินน้ำไฟลม สุดท้ายเป็นยังไง มันจะแตกแยกออกจากกันลมจะออกจากดินจากน้ำจากไฟไฟก็จะออกจากกัน แยกจากกันคนก็เลยทุรนทุรายจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เห็นไหมเคยเห็นไหม คนใกล้จะตาย หลวงตานี่ไปดูคนใกล้จะตาย อย่างนั้นอย่างนี้ก็ทุรนทุรายจะพลิกบางทีก็พลิกลำบาก อยู่อย่างนี้ ในที่สุดเมื่อนครคือกายเมืองคือกายนี่จะพังพระราชากับอมาตย์อยู่ไม่ได้ก็เลยออก เมื่อพระราชาออกจากร่างกายปุ๊บไป ลมก็เลยหมด เพราะมันไม่มีผู้ปกครอง เข้าใจ ถ้าเราไปจับดูมือดูหัวดูอะไรนะอุ่นๆอยู่ ไม่นานไฟธาตุไหลออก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  เย็นขึ้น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 แข็งขึ้นแข็งขึ้นแข็งขึ้น เมื่อลมหมด ไฟหมด เหลือแต่ดินกับน้ำ ไม่รู้เรื่องอะไร เราไปฝังมันก็ไม่เห็นเป็นอะไร เอาผัวไปเผาก็ไม่เป็นอะไรเอาเมียไปเผาไม่เป็นเอาพระไปเผาก็ไม่เป็นอะไร เพราะมันไม่รู้เรื่อง พระราชาเป็นผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงไว้ให้อบรมพระราชา ระวังฝ่ายนี้จะเข้าเฝ้า ฝ่ายบาปนี่ ถ้าเข้าเฝ้าแล้วเป็นเรื่องเลย ขนาดอยู่คนเดียวยังหงุดหงิด ไปไหนหมอหน่อยไม่รีบเลย บ่น เขาไม่รู้อยู่ที่ไหน ตัวเองแล้วหน้าบูดอยู่ที่คนเดียว นอนอยู่ในห้องแอร์ก็ยังบูดอยู่ อยู่อย่างนี้ บ้าไหม แมนบ่ บ้าบ่พ่อผัว เห็นบ่ เราเห็นกันอยู่ แต่ถ้าผู้ใดฝึกอันนี้ดีแล้วนะ ไม่เป็นอย่างนั้น เพราะ พระราชามีปัญญา อมาตย์ฝ่ายนี้เข้าหาพระองค์จะจัดการออกเลย อย่างมันโกรธปุ๊บขึ้นมาใช่ไหม เคยโกรธไหม โกรธทำยังไง อยากจะด่า ถ้ามึงมาแล้วกูจะด่ามึงแหลก เห็นไหม ถ้าไม่เข้าใจเรื่องภาวนาจะเป็นอย่างนั้นทั้งโลกนะ นี่พระราชาก็เลยคบกับอมาตย์ฝ่ายโง่ ก็เลยโมโหอยู่อย่างนั้นแหละอยู่คนเดียวก็บางทีก็ยังบ่นพึมพำพึมพำ บ้าบ่พ่อปัว เห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้ อบรมพระราชาให้มีปัญญา ถ้าความโกรธเข้าเฝ้าพระราชาปุ๊บ เราก็โกรธหนอโกรธหนอสำเนียกลงไปโกรธปุ๊บดับปั๊บโกรธปุ๊บดับปั๊บไม่จะเกิดดับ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  เมื่อเห็นชัดด้วยปัญญาอย่างนี้ ความโกรธก็ลดลงลดลงเพราะสติเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโมหะอ่อนตัวลงในที่สุดสติสมบูรณ์โมหะดับความโกรธก็หายเอง ไม่ได้สั่งไม่ได้ทำตามไม่ได้ไปด่าคนนั้นไม่ได้ด่าคนนี้ไม่ได้โกรธคนนั้นโกรธคนนี้เกลียดคนนั้นเห็นไหม อื่นๆเหมือนกันถ้าไม่สบายใจก็ความไม่สบายออกจากใจ เพราะความไม่สบายไม่ใช่ใจใจไม่ใช่ความไม่สบาย วิปัสสนาภาวนาแยกออกอย่างนี้ เราจะอยู่ในโลกแบบสบายสบาย เข้าใจ เพราะฉะนั้นอย่าไปโกรธคนเด้อ อย่าไปเกลียดคนอย่าไปชังคนอย่าไปด่ากัน อย่าไปด่าคนอย่าโมโหให้คน เพราะคนคือร่างกายนี้มันเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม ถ้าผู้ใดไปด่าดินเขาก็เรียกว่าบ้า กูเบื่อดินเหลือเกิน แล้วกูเบื่อไฟเหลือเกิน กูเบื่อน้ำเหลือเกิน กูเบื่อลมเหลือเกิน บ้าไหม บ้าไหม บ้าแต่บ่พ่อปัว เนาะเจ้าคุณเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูให้ซึ้งๆแล้ว นี่ สองอย่างกับพระราชา มาสู่โลกมนุษย์ก็มาแค่สามอย่างนี้ เวลาจากมนุษย์โลกไปก็สามอย่างนี้ก็ออกไป ถ้ามีพลังบาปมากกว่าบุญนรก เห็นไหมทำบาปด้วยความโกรธ ทำบาปด้วยความโลภไปเกิดเป็นเปรตสุรกาย ทำบาปด้วยความหลงไปเกิดในสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหมเวลาไปนะแต่ถ้าเราสร้างบุญไว้มากๆอย่างที่ญาติโยมทั้งหลายทำบุญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นบาปก็ริบหรี่ลงริบหรี่ลงให้ผลไม่ได้มีอยู่นะมันไปด้วยนะ เว้น อะไร โสดาบัน บาปจึงหมด อนุสัยนี่ สกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรค เห็นไหมจึงหมด ที่ทำให้เวียนว่ายตายเกิดแต่ไม่มาก แต่ยังไปเกิดอยู่เกิดในสุคติยังไปเกิดอยู่ เห็นไหม ถ้าอรหันตมรรคเกิดละบุญหมดสิ้นเลย นี่เหลือพระราชาจิตรราชพระองค์เดียวก็เลยเย็นสงบไม่ต้องเดือดร้อนกับใคร เห็นไหม อยู่แบบสบายสบาย อุปมาเหมือนลูกแก้วลอยอยู่ในอากาศใสอยู่อย่างนั้นไม่มีฝุ่นไม่มีสีไม่มีอะไร สงบอยู่อย่างนั้น จึงเรียกว่านิพพาน เห็นไหม ไม่เวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์ภพสงสารอีกต่อไปชีวิตจบลงอย่างนี้สงบเย็นโดยส่วนเดียว เห็นไหมแม้ยังไม่ตายพูดง่ายๆภาษาเราเนาะ ถ้าผู้ใดบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วจะเป็นพระก็ตามเป็นแม่ชีก็ตามเป็นญาติโยมก็ตาม ความทุกข์ไม่มีเลย ใครพูดดีก็สาธุใครพูดไม่ดีก็แล้วแต่เธอ ไม่ได้เดือดร้อนกับใคร จะไปงุนงิดกับคนนั้นคนนี้ไม่มี อยู่แบบเย็นสงบทำหน้าที่อย่าง เย็นสบาย ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เห็นไหม วาระสุดท้ายดับจิตเข้าสู่นิพพานจบเลย อันนี้ชีวิตที่เรามาสร้างคุณงามความดีทุกอย่างเพื่อประโยชน์ตรงนี้ เด้อ โมทนาสาธุมากอย่าลืมนะ
สาธุ อนุ